ทางมา โรลองการอสนะครับ เดี๋ยวถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ แปดเก้าร้อย เมตร จะเดินทางไปสนาม วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ชกนะครับ นั่งรถไฟฟ้ามา ประมาณ สี่สิบ นาทีก็ ปวดฉี่เออ แม่ก็มองซ้ายแลขวาครับ โอ้โหเดี๋ยวอยากจะให้ดูเลยครับ toilet ของเขาเนี่ย ทำไว้น่ารักมากนะครับ อยู่ประมาณ ใจกลางชุมชน นะฮะ อ่านะครับ แล้วก็ พอเข้าไปเดินเข้าไปนะครับ ก็เห็นที่ฉี่นะฮะ พอไฟเขียวนี่ก็โอเค เข้าไปก็ยืนฉี่เลย ไม่มีโถไม่มีอะไรเลย สุดยอดจริงๆครับ นะฮะ สมมติสมมติสงสัยถ้าลีหมิงปิดเนี่ยก็คง อ่า ก็คงเป็นไฟแดง นะฮะ สร้างแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ เนี่ยมีน้ำให้ล้างมือ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นน้ำดื่มด้วย โอ้โห มันเจ๋งจริงๆเลยว่ะ นะฮะ นี่ครับบริษัทนี้ค่ะ ผู้ว่ากกท ผู้ว่ากทมนะครับ สนใจ อ่ะผมจะไปดูห้องส้วมหน่อย ห้องส้วมเนี่ยนะครับ เขามีความเจ๋งไง ยังไม่ได้เคยเข้าเลยฮะ นี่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 เขาระบบมือป่ะ อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะ อ้าว โอเค ยังไม่เคยเข้าเลยนะครับ อ้าว ดูห้องส้วมเขาครับ ก็ง่ายๆนะฮะ มีอะไรของเขาเนี่ย มีเนี่ยฮะ เอาเจ้าหมอนั้นเข้าไปทำไมมันสกปรกโสโครกงี้ฮะ ไม่ใช่หลีหมิงนะ แล้วดูดิครับ อือหือมีแอร์ มี โอ้โห มันเจ๋งว่ะ โอ้ย ขนาดนี้เองครับ โอ้ ไม่ใหญ่มากนะฮะ กทมนี่บ้านเราน่าจะทำมากเลย โอ้โห สุดยอดครับหลีหมิง อ้าวเขาปิดอัตโนมัติด้วยตู้ ปิดเอง นะครับ อือหือ เรื่องของส้วม เมืองท่องเที่ยวมันจำเป็นนะ บางคนปวด แม่เจ๋ง ประเทศที่เจริญแล้วทำไมมันดีอย่างนี้นะครับ สะอาดสวยงาม น่าอยู่ทำให้หลี่หมิงยังไม่กล้าทิ้งถังขยะเลย ทิ้งขยะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ นะผู้ว่าชัชชาตินะ